เรามักแค่แบบว่าให้มันเนื้อมันนัว ฉ่ำฉ่ำจักหน่อยนี่ค่ะใส่ซอสหอยเนื้อมัน เอ๊ย ลิ้นจะได้แบบนุ่มนุ่มฉ่ำฉ่ำ เดี๋ยวเด้อ
นี่พาดินแซ่บๆนี่
มันคือบ่ไป
โอ้ย
แล้วมันก็ไปเห็นบ่มันกำลังไปแล้วนะงอมๆเลย
ไปเป็นตาแซ่บก็ดอก
เอ้าบ่ไข่เค็มมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะ
พอนั่งก่อน
อ่าใส่สวัสดีก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง
เค็มรอก่อน
มื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิม ว่าละ ย่างลิ้นแล้วก็มาพาแซ่บๆสู่กินครับพี่น้อง
เดิน
ใต้หันข้างมาเรียน
นี่ซื้อไว้เมื่อวานนี่แหละครับ ดีโอ้ยเพเนาะ เออนั่นเอง
จับเพิ่นกันนะพ่อ
โอ้ใส่จับเลยลูกนั่นแหละ
นี่ครับ
จั่งซี้ป่ะ
เงือนั่นแหละ
ดูกันแล้วโย่ดินบักใหญ่
อันนี้เพมัน ลิ้นวักใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ
มื้อนี้ จะเฮ็ดแบบใดล่ะครับไส้
สิเฮ็ดแบบน้ำตกค่ะ
น้ำตก น้ำตกลิ้นย่าง
เออก็น้ำตกอะ <laughs> น้ำตกลิ้นวัว
น้ำตกลิ้นวัว นี่ครับผมพ่อน้อยกำลังอยู่ดังไฟอยู่ครับเดี๋ยวจะเอาไปปอกไปปอกหนังมันออกครับผม
พ่อหม้องนี้ปาดออกบ่
บาดนี้ละ อะไรก็ลูก
หม้องนี้ปาดออก เอาแต่หม้องนี้บ่
นี่ครับโอ้ลิ้นบักใหญ่นะครับ
ได้ นี่คือ
เป็นรสเศษครับ
อันนั้นเอาไว้ให้แม่ผัดกะเพรา <laughs> ส่วนนี้ไว้ให้แม่ผัดกะเพรา
<laughs> ขนาดว่าเบิ่งกล่องนั่นแหละใช่
ถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆกันครับ เดี๋ยวนะครับดูโฟกัส หนึ่งสองสาม
โอ้กระดูกมันตัวนี้
ตัดตรงเนื้อใต้ลิ้นมันไว้ถ้าให้แม่ปางผัดกะเพราครับ
<laughs>
ของแซ่บ
กินเทื่อเดียวบ่เบิด
โอ้เนี่ยดูมัน เราได้เปาะกระดูกออกจากก่อนพี่น้องแถวนี้ เอาทางเลยลงก่อนมาทางนี้แล้ว แกะกาบมันก่อนเด้อพี่น้องมันมีกาบอยู่เด้ลิ้นมันก็ได้ โอ้ฮ้อนไฟ โอ้เริ่มแกะได้แล้วล่ะพี่น้อง แต่ก็เรามีดขูดเอาเด้อ อืม ได้แล้วล่ะเดี๋ยวพอไปเอามีด อืม ไม่โผดป่ะพี่น้องคือมีออก
คันเราร่นไหม้โพดก็บ่ออกว่าติครับ
แม่นลูก
ต้องได้ระดับมัน
ต้องให้ได้พอดีจักไม่โผดจักมีท่านได้ ชุกกับมีแน่ เราพออ้อได้อยู่หรอกพี่น้อง ขั้นมีเอาอ้อไปกินส่วนนี้มันก็แข็งๆได้ครับ
อืม
กินได้แต่มันแข็งครับมีค่อยแสบ
ครับ
กาบเหนาะมัน
โอ้
นี่อ๋อเบิดแล้วได้ครับพี่น้องนี่สับนี้แหละครับ ร้อนแน่มีแน่ละครับ อ่ะได้การบาน
เดี๋ยวพ่อน้อยสิ แผ่ออกย่างครับผม เดี๋ยวสิพาไปชมสวนผักใหญ่สมจิตครับพูนกฐินน้อยเพิ่น นั่งเก็บผักอยู่ทางพู้นครับ กฐินน้อยเก็บผักหยังน้อ
เก็บผักชีค่ะ
<laughs>
ได้ยินอยู่บ่
ได้ยินอยู่ครับ เก็บ
ผักชีมัน เกษียณแล้วค่ะ
<laughs> คันแม่นคนก็สิประมาณ หกสิบกว่าๆแล้วเนาะ
แม่นค่ะ เราก็มาเก็บเอายอดยอดมัน
ครับ เริ่มสิโรยราแล้ว
เบิ่งป่าบักเขือเทศ บักเขือเครือน้อย
ป๊าดโถ
ตาสมจิตค่ะ
คันตอนมันเป็นหน่วยมานี่คือสิคักเนาะครับเนาะ
เออทรายบอกให้เลาเก็บไปขาย
คือสิแบบขึ้นอ่องป่องแอ่งแป่ง โอ้ ใหญ่สมจิตนี่เก่งเดะครับพี่น้องครับ เลาหาเงินนี่แบบ แต่ละมื้อนี่
มีเงินเข้า ซุมื้อ
แม่นครับ
เลาบ่อยู่ซื่อซื่อ
ครับ
หาทำมาหากิน
ไสครับเบิ่งแหน่ครับงามงามบ่
นี่ค่ะ
เบิ่งครับ บักเขือเคียน้อยใหญ่สมจิตครับผม เบิ่งแหน่ โอ้ กำลัง ออกเป็นหน่วยแล้วครับนี่
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอิสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า บักพริกขี้หนูอันน้อยนิดจ้ะ เก็บไปกินกับ
สวนผักแม่ปางก็ งามเดะครับ <laughs> ผักสะระแหน่ก็กำลังสินั่นขึ้น ขึ้นขึ้นมาครับ สะระแหน่หอม บัวแปลงพุ่นเริ่มสิโรยราแล้ว
รีวิวผักทรายนำ
<laughs>
จ้า ถึงแม้ทรายสิเฮ็ด
เอาเอาเจ้าสิอ้างผักหยังเจ้าเอา
ถึงแม้ทรายสิเฮ็ดกากกาก
อ่า
เนี่ย ขึ้นฉ่ายเอารากมันมาใส่มันก็ติดเดะนี่เนี่ยจ้ำ เนี่ยผักคอสนี่ผักสลัดปลูกเอง นี่ผักคะน้าปลูกเอง
นี่ครับ ขึ้นฉ่าย
สิเอาผักอันนี้ไปกินกับ ลาบจักหน่อยก่อนนะ
ผักคอด งามเดะล่ะทราย
เออ
ปานเบี้ยยากรีดว่าทราย ยาหูลาม
กระถางใส่ก็ได้
โอ้โห ถอนออกมาจั่งซี้เลยบ่ครับ
แม่น
เอ้า
เดี๋ยวมาปลูกใหม่ นี่ค่ะ
อืม งาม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  คนมือเย็นเนาะ <laughs>
ตรงนี้นะ มาต้องเอาตัวนี้ออกก่อนเลย <laughs> มันนั่นมันเป็นย้อยแสงแสะอยู่สนะ
ครับ โอ้ย
โอ้
มีมันแทรกนะครับ
พี่น้องเอาไปย่างน่ากินแท้เด้
นี่ตักเทิง จวด นี่ก็แบะออกครับ เป็นตอนเป็นตอน
เอาความหนาพอประมาณนี้แหละพี่น้อง
มันมันจังสุกเนาะพ่อ
แม่น
นี่
ยังสุกงาม ตรงนี้ก็หนานิดหน่อยแล้ว ฮะ ฮะ
ฮะ
โอ้ลูกสาวว่าอย่าเอ็ดบางเลยเด้อเพราะ
ซ้ำนี่แหล้วเนาะพ่อเนาะแต่ว่าโอ้ยตอนนี้ ยังเป๊ะเลยครับพ่อ แม่นครับ
เส้นเส้นกว่าๆอยู่ดอกลูก
นี่
<laughs> บางบางข้างมันก็มีสม่ำเสมอก็ได้เด้ แต่แล้วแต่ ที่เราปาดได้
นี่กลับขึ้นมาอีกแล้วบักเข้ม
อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ครัวกฐิน <laughs> พี่น้องครับผม
สิหมัก ลิ้นก่อนไปย่างเลยจ้ะ
หม่องกฐินน้อยเฮ็ดกับข้าวครับ ห่านห่านห่าน
แต่ว่าบ่ต้อง บ่ต้องหมักแบบว่าให้มันแบบว่าเข้มข้นมากมาย
เพราะว่าเราสิ
เราต้องมาปรุงอีก อันนี้เราหมักแค่แบบว่าให้มันเนื้อมันนัว ฉ่ำฉ่ำจักหน่อย นี่ค่ะ ใส่ซอสหอย เนื้อมัน เอ๊ย ลิ้นจะได้แบบนุ่มนุ่มฉ่ำฉ่ำ
บางคนเพิ่นก็สิว่าเอ๊
ซีอิ๊วขาวนิดเดียวพอค่ะ
ใส่ซอสหอยไปแล้วรสชาติเนื้อความมันบ้านความหยังเนื้อมันสิหายไปบ่
บ่
แต่ว่าในมุมมองต่ำเด้อครับใส่ซอสหอยใส่นี่เข้าไปนี่ มันสิดึงรสชาติเนื้อมันหอมยิ่งขึ้นครับ มันบ่แม่นแบบว่าสิเฮ็ดให้รสชาติเนื้อมันหายไปครับ มันบ่หายไปเลยล่ะครับมันมีแต่สิชูรสกันขึ้นครับผมอันนี้จาก
มันสิบ่
ประสบการณ์ที่จำได้
มันสิบ่กระแด้ง
ชิมเนื้อมาครับ
กระด้าง
มันสินุ่มลิ้นหอมบาง บางคนเพิ่นอยากแบบเป็นสูตรโบราณเนาะใส่ตอนนั้นแต่ว่าอยากลองแบบ
มันก็แล้วแต่ความชอบนั่นล่ะ
แม่นๆครับเออๆมันก็แล้วแต่ความความชอบของไทว่าเนาะเนาะเออๆเนาะ
แม่น อันนี้เราก็เว้าความชอบของเรา
เออๆอันนั้นก็ความชอบของครับ
เป็นทางเลือกเผื่อแบบผู้ใดอยากลองใช้สูตร
ครับแต่ว่าสูตรนี้มักคักพี่น้องครับผมใส่ซอสหอยแค่นิดๆอยู่ประมาณนี้แหละครับ
แม่นค่ะ แล้วก็เกลือน้อยน้อยหนึ่ง ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งให้มันหอม
ครับ
ลับมีดพี่น้องมีดมีเฮา ซอยลิ้นงูว่าหั่นห่วยวะถ้าเก้าคือมีที่ซอยยากปานนี้ ก็เลยซอยให้มันเฮาๆกัน หินกับกองหมดแล้วล่ะพี่น้องเราได้ไปซื้อใหม่อยู่ แต่เก้าพ่อน้อยก็ขายหินคือเดียวได้ นี่ห้าเสือได้ครับนี่ห้าเสือ
<laughs> จะมีตาเป็นแบบตาดี
แม่นมันมีโอ้หลายกาได้ กาคนเลยไหมกาห้าเสือแต่ก่อนพ่อน้อยก็ไปแล่นเลาะขายก้อนละร้อย
อืมก่อนละร้อย
ผ่านมาหมดทุกวิชาชีพ
แม่น
โอ้ยมื้อนี้
การย่าง
เหล็กย่างเรามาย่างใหม่ครับผม
เราต้อง อั่น ใส่ ใส่แบบเหล็กปิ้งจ้ะ เวลาย่าง อั่น อันนี้มันจั่งบ่ อั่น บ่ม้วน บ่กะล่อขึ้น ย่างมันก็สิสุกเสมอกันค่ะ สุกเสมอมันเสมอมันเครือเก่า
อ่ะต่อดูขอชิ
บ่ได้ <laughs> ส่ำนั้นล่ะ
<laughs> ต้องให้พ่อเป็นผู้ต่อครับ
ว่าจั่งใดต่อพ่อ ฮะพ่อ
อืมห่วย มันจื้อมีได้ดอกลูกมันมีได้เว้าแต่หึงละครับ
สุกเสมอมันเสมอมันความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ส่วน ส่วนมากกับพวกโคสุกพวกหมอลำนะเพิ่นเว้าดีสุกเสมอมันเสมอมันเครือเก่านี่ พ่อก็จื้อมีได้กระเดาะเอา รับรองว่าเฮาดีลูกซอยสบาย
นี่ครับ
บอกว่าหมู่บ้านสุกแล้วนะ
เดี๋ยวรอมันชัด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 หน่อยก่อนนะครับจังสิพลิกขึ้นครับเอาสามสี่งวดบึ๊บบู๊ย
เห็นไหม
ตรงนี้แม่นบ่ครับ
หอม เป็นพุ่มเป็นพวงมากบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่ปางมาจากทางไหนไซ
ตลาด
ตลาดตะลี่บ่ไซ
เป็นตลาดหมู่บ้าน ตลาดตำบล
อืม
วัน มีวันจันทร์กับวันเสาร์ ตลาดบ้านเราที่เคยพาไปรีวิวอะค่ะ
ครับ
กำลังเริ่มเปิดตลาดแล้ว
เออครับ
หน่อยท่านไหนเหลืองล่าอยู่ ครับแม่ยายม่วนแม่ยายเหรียญสวัสดีค่ะ
หนังแห้งมาอีกแล้ว
ทางแหงพ่อใหญ่นั่นดิของของแถอยู่ของม่วงหน่อไม้อืมเอามาของค่อยต้นมะละกอเนี่ย
เหรอนี่ หม้อหน่อไม้ ฮอลแลนด์บ่
มีแม่นแขกดำมันบ่มีได้มันเพาะยากแล้วอะ
เนี่ย กินทางนี้กัน จ้ะนะ
โอ้ทำไมก็โหด
<laughs> ขอโทษครับ
จะอยู่มาจัวไก่เว้ย
ขอโทษครับนี่ครับไส้สีเลือกเอา
ได้แล้วล่ะลูกไม่จ๋า พอจัดการ
ลิ้น บางส่วนนี่ไปผ่าแล้วครับ
เพราะว่า
โอ้ตอนนี้ไหม
มันยังบ่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ เพราะว่า ทรายสิต้องเอาไปผ่าไปรวนอีกรอบหนึ่ง
โลนกับขี้เพคมๆบ่ลูก
จ้ะ
โอ้สุดยอด
อันนี้ไว้ถ้าย่างกินซะดีกว่า
เออ
ตอนนี้ก็เอาซะ
เออนั่นแหละสุดยอดวันนี้พอเราเบิ่งเตา
โอเค
ซอยซอยได้อยู่แล้วเนาะ
ได้
อืมอืม
จะแซ่บเลย
สุกแล้วนะเนี่ยกินได้เลยได้เนี่ย
กินตอนนี้โลดเปหยัง <laughs>
โอ้ยตอนนี้แม่ไส้สุกสุกใหญ่เลยอืมขออนุญาตนะครับไส้
กินได้แล้วบ่
นี่ครับพี่น้องเนื้อฉ่ำๆเห็นบ่ครับ
เอาเข้าปากหรือจับซื่อซื่อ
<laughs> จับให้เบิ่งครับ <laughs> ซอยเรียบร้อยแล้วครับโอ้หลายเด้อ
ซอยตอนตามใจชอบเลยจ้ะ
ตามใจฉันเลย
บัดเทื่อนี้เราก็สิเอาไปรวนอีกจักหน่อยหนึ่ง มันจั่งสิเป็นน้ำตก ต้องมารวนเตาแก๊สเด้อจ้ะ เพราะว่าพ่อใส่เตาอยู่ เพี้ยกับบีมันบ่คะจ้ะ
แม่นครับทราย
ใส่หยอดน้ำลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ
อืมเราเอาที่ย่างมารวนกับเพียกับบีเลยบัดนี้ครับ
แม่นค่ะ
ความขมมันก็จะได้เข้ากันเลยเนาะ
แต่คันผู้ใดบ่อยากกินขมก็คือหยอดน้ำจักหน่อยซื่อซื่อแล้วก็รวนได้เลย แล้วก็จั่งไปปรุงใส่บักนาวใส่อิหยังผู้ใดมักแบบสูตรเปรี้ยวหั้นนะ
ครับ
แต่อันนี้เราเป็นคนขมขมอะนะ
คนขมขม
แต่ว่าถ้าจะให้แนะ แนะนำก็คือสูตรขม
สูตรขมสูตรนี้เลย
จะเข้า จะเข้ากันกับพวกเนื้อวัว ลิ้นวัว
ครับผม
นี่ค่ะ เราก็ให้มันเดือดซะก่อน ทีนี้เราก็เอาตัวนี้ลงไป
นี่คือขมอำลำต้องขัดเนาะ โอ้
เราก็แค่คั่วให้มันแบบว่าสุกเข้ากัน ที่จริงลิ้นมันสุกแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เราก็มารวนก็สิได้อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เป็นร้อยพอดี
แม่นค่ะ ไป ปิดแก๊สเลยค่ะบัดนี้
ได้แล้วครับผมอู้ร่วนแป๊บเดียว สมชื่อว่าร่วนเนาะ
ที่จริงแบบบ่ย่างแล้วเอามารวนก็ได้ แต่ว่ามันจะบ่ได้ความหอมของ
อืมย่างก้อนนี่แหละเนาะ
แม่นค่ะ ต้องย่างก่อนมันจะ มันจะหอม มันจะบ่คาว อ่าเสร็จ
ไปปรุงได้เลยครับบัดนี้ อ่าเด็กน้อยมาตลาดแล้ว เอ้ยไปน้อยไปโรงเรียนแล้ว โอ้ย
คนหั่นผักจนสิแล้วล่ะ
โอ้เดี๋ยวถ้าเอาเคียงนั่นก่อน
เดี๋ยวพ่อใส่ใส่ก่อน
ฮะ
ถามว่าย่าปางไปตลาดบ่
ย่าฟางไปตลาดมาแล้วบ่ท่าน มาแล้วตอบแล้วเราก็มีหนีแล้วตัวเนาะ
ระหว่างที่เรา เราต้องรอให้อันนั้นมันเย็นก่อนเด้อจ้ะ เราจั่งสิปรุง เราก็สิมาหั่นผัก มีดเฉพาะคือเขาแท้ หมดไป
ส่งราคาร้านหาเหรียญ
เผ็ดบ่
จัดไปครับผม ได้หมดครับ
เดี๋ยวพอซอยเธอเด้อเอาไปแกมสุดยอดเลย
อุ๊ย <laughs> แก้ม ย่างแก้มผ้า ผงชูรสค่ะ
มีได้แนวแกมแล้วพี่น้องมึง
<laughs>
ยาดองก็จะเบิดแล้ว
รีเจนซี่หมดแล้วครับพ่อ
หอยยั่งได้ลูกพ่อมีขึ้นพ่ออยู่หันเลย
น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหมักเนื้อแล้ว ซิมมัน
ซิม
ซิมให้นะ เพราะว่า คันได้แล้วก็สิใส่ผัก
ยังมา
โอ้จะแซ่บ
หน่อยตอนใหญ่
เอาโลดตอนใดก็ได้
เดี๋ยวน้องซิมเบิ่งซะก่อนรสชาติมันเป็นแล้วเนอะ จางหน่อยนึงเด้อลูกเด้อ
หน่อยหน่อยหน่อยชวนเลย
ลงไปอีกลงไปอีกพ่อบานนั่นแล้ว ลงตัวบาน
ขมบ่ ขมไป
นี่ก็ดอกพอดีกันพอดี
พอละ
พอดีหมดเจ้าละ
เบิ่งเด้อใส่สิเอาผัก
อืมเนื้อพอต้อยเลยไหมครับ
เอาไหมลูกซิมบ้างไหม แซ่บเถอะเด้
นี่
มาเด้อพี่น้อง กินแล้วได้ทางนี้
อืม
เป็นอะไรตับแซ่บบ่ลูก
เอาครับ
เดี๋ยวเด้อ มีองค์ประกอบชิ้นหน่อย ใส่ละอันนั้น อือบักพริกกระเทียมใส่เข้าไป พอค่ะคนสองบาท อือฮึ
อืม เรียบร้อย อันนี้พ่อน้อยก็ซอยเนื้อ ลิ้น
ที่ มักไว้เมื่อวานไม่ได้ย่างมดนะลูก
พ่อใส่ได้แนวเพิ่มความขมให้พ่อละ
ก็อันนี้เป็นลิ้นที่ไม่ได้ก้อยมดครับไม่ได้อันผ้ามดครับ ได้ปะตะกโอ้
แจ่วขี้ปลา
มันนี่เข้ากันอยู่บ่ครับ
เอามาลองเบิ่งลูกเจ้าว่าคักอยู่เนาะ
ก็ขมนำกันนั่นล่ะ
อีปลานิล พอรุ่นแม่ตู้เอามาฮื้อมือวะเมื่อวานเมื่อก่อนนะเนาะ อย่างแซ่บเลยขอบคุณหลายๆเด้อพอรุ่นแม่ตู้แต่ว่าโตมันต้มกินแล้วล่ะครับ คือ
ชินจัง
ส่องนะ
ชินจังหน่อย คือใจ
มาเด้อครับพี่น้องบ้านนี้มากินข้าวเช้านำกันเด้อครับ
หลายเด้อหลายหลายเด้อ ใส่แม่ติดไว้ซะ
เนี่ย
นี่พาดินแซ่บๆนี่
มันคือบ่ไป
โอ้ย
แล้วมันก็ไปเห็นเด้อมันกำลังไป
แต่ยังเป็นตาแซ่บเขาเนาะ
งอมๆไป
เป็นว่าเบอร์พ่อ
กับบักแตงครับ
แตงอ่อนเด้อเฒ่า
พ่อนี่ผักที่ใส่ปลูกเอง
ร้อนร้อนบ่ล่ะซะ
อืม
<laughs> พ่อต้องกิน
แซ่บพี่น้องสุดยอดเลย
นี่แล้ว นี่ค่ะ ใส่กับใบสะระแหน่เข้าไปค่ะ
กินผักกับของปลูกครับ
เอาหนังไว้แล้วบ่ซาย
กินผักที่ตัวเองปลูก
หนังเค็มไว้แล้วบ่เฒ่า
ฮะ
เฒ่าพอเด้อ
โอ้มีมีได้แจ่วจุได้พี่น้องมัน
อื้อมันบ่มีบ่คือบ่เฮ็ดแจ่วบี
ก็มีละเอาแนวนี้ละ
นี่เด้อครับเพราะน้ำน้ำนี่บ่ขม
บ่มี
เอาแนวนี้ละมื้อนี้เพราะว่ามัก แจ่วโคข้าวโคเหรอครับ
อืมแค่แจ่วซะ
หนุมานคุกฝุ่นเหลือไว้แต่เมื่อวานนี่กับอัน
หนุมานโกฝุ่น
ลิ้นมีได้เอ็ดมดครับผสมดีอยู่นี่นะ
เพื่อซื้อคักจ้ะ
หนุมานคุกฝุ่น เป็นไดครับพ่อ
อืม แซ่บพี่น้อง
ยิ่งมักไว้โดนยิ่งแซ่บว่าติครับ
แม่น
หมกหน่อไม้ได้มาแต่ทางใดล่ะครับชาย
ตลาดค่ะ
เหมือนเรา
ตลาดบ้านเรา
สาวตลาด
จักบาทนี่ครับแม่ครับหมกจั่งซี้ครับ
สิบบาทดอก
โอ้ โอ้คือถูกแท้เนาะ
ลูกโบราณ
หมกแบบโบราณแซ่บเดะพี่น้องนี่
อืม เอาอีหลีพ่อ
กินเด้อพอลองเลย
อีหลีอีหลี
มันบ่สมนะคะเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี่ทับลงนะพี่น้องเราเห็นนำนี่
อืม
แซ่บอีหลี นัว
อืม
แม่นบ่
แม่นลูก แซ่บอีหลีพี่น้องครับมาเด้อครับ
มันอยากขมก็จับ
สวัสดีครับ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำมันจำกินลูกโดดอีกบ่
นี่เป็นแนวแซ่บๆตัวนี้
โอ้ลูกโดดนี่จะช่วงกลางๆจักหน่อยนะครับ ช่วงแรกๆนี่บ่ทันได้อยากแบบเร่งสปีด
พ่อบ่ต้องพิจารณาขนาดนั้นก็ได้
มันเป็นสีดำดำ มันเป็นด่างเองบ่ใช่
แม่นเถอะได้อพี่น้องนี่โอ้เฮ็ดซ้ำ
ก็มันปลอดสาร
มันแบบว่ามันไม่เสีย
นี่ แม่งไม่บ่ลูก เป็นพักลูกสาวกูเอง ได้กลับแล้วมัน
อย่างคั่วจนพอแห้งละเอาของคนปลูกไว้แล้วจักอิหยัง
กระถางเขาก็ซื้อมาแต่ซี่ละก็ล้วน
โกบอนเฮา
เขาใหญ่มาเผาเอ็ดงามเนาะมาละ
ของห้าง
ว่ามันทางนกจอก
ถือน้ำแล้วว่าไปทั่วที่
คนไปตลาดหลายบ่ครับแม่
หลายอยู่เด้อลูกเขาเจ้าบ่ได้เข้าในเมืองนะ
อืม
ขี้ปลาเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง
มันเป็นตลาดบ้านนอก
ย่างแซ่บเลยนี่
คุณยายก็จักอยู่แก่ใด
ยายก็มาตลาด
อีบ่ม่วนแก่ คุณกันนี่เพื่อนเจ้า
นี่มันละเฮาเดียวอยู่บ่ลูกลอง
เออ
ผมโน่โน่เด้
เข้ากันเสื้อใส่นี่ บ่เสื้อใส่เสื้อไผ
อืม
อืม
ทำแมงวันด้วยเถอะ
ได้คู่บ้านละเอาเลยละ
อือหือ
ค่อยได้ค่อยกินไปนี่เนาะพี่น้อง หนึ่งคนหนึ่งวันได้คู่บ้าน
ต่างประเทศก็มีเขาเจ้าว่าตัวส่ำนิ้วโป้ง
โอ้
แมงวันบ่ครับ
เรือนเราถือว่าดีเดะเรือนเราแมงวันบ่หลาย
แม่น
คนละสายพันธุ์บ่ลูกคือตัวใหญ่นะ
แม่น แมงวันหิมะ
ก็มันอันต่างประเทศกับในประเทศเนาะ
แมงวันกินขนมปัง
ขี้ปลานิลพี่น้อง
โอ้เสียดายแล้วบัดเทิง
อือ ในนี้มันมีบักพริกขี้หนูนำเด้อ ให้จำ อือ
อืม เห็นบ่ครับเขียวๆ
อืม พอพอ
หืม
มันมีแบบพริกขี้หนู
อืมบอกว่าเอาหลาย
อันนี้ของไผให้จำ
ตอนนั้นมีได้หดน้ำแล้วมีเป็นถือน้ำแล้วออกดอกออกมากเลย
<laughs> ข้อยตัดให้มันแล้วยามมันก็ปลง
นี่ครับ เอามาประดับขอนต้องจัดการ
อ้าว แต่แดง
ต้นของเราหลายแล้วเด้อพู้นน่ะถ้าพอบ่ทันเฮ็ดร้านให้อยู่แม่อ้อยว่าไปเฮ็ดร้านให้มันแหน่เด้อแม่ปางเนาะ
ฟื้นแล้วบ่มื้อนี้
ฟื้นแล้วเด้อพ่อ
ฟื้นอยู่แต่สายมามันหั้งอันนั้นมาเฒ่า
ย้ายต้นมาคิดยายปางครับเมื่อวานนะ
แต่ว่าผักคำพูสิลวกๆจักหน่อย
คันมันสิตายทรายขอเก็บเด้อ ทรายเอาหยอนมาขั่วใส่ซี้น
บัดละเทปูนตารางเล้าหันละห้วย
อืม มันบ่ตายเลยบ่ต้องมัน
มันละปูนละมีถือสิว่าว่าย้ายเลยแหละพี่น้องเมื่อวานเนี่ย
อืมมันนี่ก็ตอนอยู่นี่สวน ก็คือแม่ตู่เอามาให้ได้มีสามต้นมีแต่งามๆ
อืม ตำบักพริกแม่เจ้าเอามาให้
อืม
แล้วก็มาให้แม่ปลูกอันนั้นอันนี้ก็ <laughs> เลาว่าเลาบ่มีหม้องปลูกเออสามต้น
กะเพราบักพริก บักหุ่ง
นั่นน่ะงามแล้วบักพริกแต่ว่ามันสิเป็นหน่วยดกว่าหั้นบักพริกขาวเลาว่าแม่ปางหั้นสวนครัวจุ่มจุ
อืมขี้หนูคือเพชรโถ
มันมันแล้งแล้ว
มันบ่พอน้ำ <laughs>
ใส่ถือน้ำเหมาะนะลูก
ต้องรู้จักความนะเฒ่าแล้วน่ะไปกินหมดหน่วย
จับกินฮอดแมงวัน
หน่วยน้อยๆมั้ง
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บมากครับ
ฟังเสียงหรอกพี่น้องรู้ว่าแซ่บเลยครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมถึงลูกเขยลูกสาวถึงแม่ใหญ่ปางครับเช้านี้กินพาลิ้นย่างแซ่บถึงย่างเนื้อถึงขี้ปลานิ่นมกหน่อไม้ครับขอบคุณครับผมมีแต่แนวแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ๆโอ้มาเด้อเมฆเอ้ยอุ้ยเอ้ย
เออยังสิไปหาดอกลูกใจเย็นๆ